กอไก่กอไก่
違う。ขอไข่นะขอไข่ในแล้ว
กอไก่ในแล้ว
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
แต่次ขอขวดของเรา
ขอคือของเรา
うまい
うまい
คอควายเข้านา
กอไก่เก้านา
โอ้ไม่ねゆうじくんやられる。全部やったらね。じゃあ次。โคคนขึงขัง
โคคงขึงขัง
คอระคางข้าวขวา
ขอกันข้างหา
ซอうまい。งอเงอใจกล้า
นอมือใจกล้าเทวี
จอจังใช้ดี
จอตังใสดี
ชอสิ่งตีดัง
โจดีตินดัง
これ何？
ชอช้างวิ่งหนี
จอช้างวิ่งหนีわかった。言って。
โยอินจมปาเตโอ
うまい。これ何？
ดอชดาสวมพลัน
ดอชดา
สวมพันโตนามนโตนาเขา
ตอนหลังมันโทหน้าค่ะอ่ะ
โตนามนโตนาโตนามนโตนาเขาทอปตาเนยยัง
ตอปะเท่าเดินย่องนะ
ที่ร้านสวมปัง
ตอเต่าหลังตุง
โตเต่าหลังตึง
ทอถุงแบกขน
ตอถุงแบกขน
ทอทหารอดทน
ทอทหารอดทน言って言ってね。
โทตหังอดทน
โอ้ทอทงคนนิยม
ทอถึงคนนิยมปอปลาตากลม
โดมาตา
もうちょっと大きい声でちょっと
โตตึงดา
もうちょっと静かに。ปอปลาตากลม
โตตึงดาคม
ทอปลาตากลม
เอโตผู้ดังกง
พอพึ่ง
ทำรัง
พอพึ่งทำรัง
ทอผู้ทันดัง
ゆうじくんこれね、だいたい読めるから。
ฟอฟันสะอาดจัง
โอจาจัง
言って。
พอสำเภากลางใบ
พอสะเปาการบายบอ
มอม้าคึกคัก
มอม้าคึกคัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
อะไรอะลูก รอเรือพายไป
รอเรือไปไปยูจิคุง
นอเรือไปไป
ลอลิงไต่ราว
ลอลิงไต่ราว言って。
นอลิงไต่ราว
โอ้โจจ้ะเงียบเหงา
สอสระ
เงียบเหงา
じゃあโอโนกุตาโต言って。
โอโนกุตาโต
じゃあโอโนกุตาโต。